อามาดูท่อน intro ครับเพลงนี้อยู่ใน key G ครับจนสายลงทุกสายเป็น E flat เลยครับครึ่งเสียงเริ่มต้นด้วยสายสี่เปล่า hammer on hammer on มาช่องที่ที่สอง สามเปล่า ช่องที่สอง ดีซับหนึ่งครั้งดัน ดีดย้ำสองครั้งอีกหนึ่งครั้ง คลายลงมา ดันอีกครั้งฮะดีดหนึ่งครั้งแล้วก็ดัน คลายลงมา สายสามเปล่า สายสี่ช่องที่สอง จากนั้นขยับมา octave ข้างในช่องที่สิบสอง สายสี่ครับทำออกมาสิบสี่ สามช่องที่สิบสอง สิบสี่ดีดซ้ำหนึ่งครั้งดัน ดีดย้ำตาม หนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งคลายลงมา ดันคลายลงมา สิบสอง อ่าขยับลงมาสายสองช่องที่สิบห้าดันหนึ่งเสียง อ่ามันอยู่ท่อนโซโล่กลางครับ เริ่มต้นโดยสายสี่เปล่าเหมือนเดิมครับ hammer on ช่องสอง สามช่องที่สองสายสามเปล่าเข้ามาช่องที่สอง ดีดซ้ำหนึ่งครั้งดัน ดีดย้ำสองสองครั้งก็ค่อยคลายลง ดีดแล้วก็หนึ่งครั้งก็ดันหนึ่งเสียง คลายลงมา สายสามเปล่า สายสี่ช่องที่สอง หนึ่งครั้งสายสี่เปล่า hammer on มาช่องที่สองสามช่องที่สอง สายสามเปล่าก่อนมาช่องที่สอง ดันครับ ดีดซ้ำอีกสองครั้ง คลายลง ดีดซ้ำหนึ่งครั้ง ดันคลายลงมาสายสามเปล่า ลงมาสายสองช่องที่สามแล้วดันมาช่องที่ห้า อ่าจากนั้นมาสายสามเปล่าครับตรงนี้ hammer on ลงไป ช่องที่สิบสอง แล้วก็กับเป็นสายสามเปล่า อ่าสิบเอ็ด เก้า hammer on แล้วก็ปล่อย สิบเอ็ด เก้า สิบสองเอ็ดสิบสอง ปล่อย เก้าสิบเอ็ด เก้า ถอยมาช่องที่เจ็ด เก้าสลับกันครับเปล่าเจ็ด ห้า เจ็ด ห้า มาช่องที่สี่ อ่าแล้วก็เดินหน้า ห้าเจ็ด ก็มาห้าเจ็ด เก้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด เก้า สิบเอ็ด แล้วกลับมาช่องที่สิบสอง แล้วมาสิบสองสไลด์มาสิบสี่ ดัน คลายลงมาสิบสอง แล้วลงมาสายสองที่สิบห้าดันหนึ่งเสียงครับ